สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube อาจารย์กิต ฝากทุกท่านกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปวิดีโอใหม่ๆกันไว้ด้วยนะครับ ปะทะเดือดเขมรยิงไทย ดวงเมืองถล่ม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดวงดาวโคจรทับซ้อนดวงเมือง ดวงเมืองประเทศไทยปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยพิจารณาจากดวงเมืองเดิมของประเทศไทย ซึ่งถือเป็นวันสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์ ประกอบกับการโคจรของดาวสำคัญทางโหราศาสตร์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สามารถวิเคราะห์โดยรวมในเชิงระวังภัยจากประเทศเพื่อนบ้าน และ แนวโน้มของความตึงเครียดหรือการปะทะทางการเมืองระหว่างประเทศ ดวงเมืองและดาวบาปเคราะห์ที่มีผลต่อศัตรูภายนอกประเทศ ดาวมฤตยูยังโคจรอยู่ในราศีเมษ ซึ่งสัมพันธ์กับ ภพลาภะของดวงเมือง หมายถึงผลประโยชน์ร่วมการค้าระหว่างประเทศ ดาวราหูเข้าสู่ราศีมีนในช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จนถึงกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า อยู่ในภพวินาศของดวงเมืองไทย เป็นจุดที่บ่งชี้เรื่องของการแอบแฝง ศัตรูที่มองไม่เห็นหรือการถูกแทงข้างหลังจากพันธมิตรหรือประเทศรอบข้าง มีแนวโน้มว่าประเทศไทยอาจจะต้องระวังศัตรูที่ไม่เปิดเผย หรือการกระทบกระทั่งกับประเทศเพื่อนบ้าน ผ่านเรื่องผลประโยชน์เช่นเขตแดน การค้า พลังงาน หรือการเคลื่อนไหวของทหารบริเวณชายแดนบางจุด ดาวอังคาร ดาวแห่งการปะทะ ความขัดแย้งสงคราม ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ถึงเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และเดือนตุลาคมถึงพฤศจิกายน หกแปด ดาวอังคารโคจรสัมพันธ์กับดาวเสาร์และราหูในลักษณะเป็นโยกเคราะห์แรง อาจจะเกิดเหตุความรุนแรงหรือสถานการณ์ที่รัฐบาลไทยต้องรับมืออย่างฉับพลันเช่น ปัญหาแรงงานข้ามชาติ การบุกรุกเขตแดน หรือความขัดแย้งเรื่องที่ดินทรัพยากรธรรมชาติกับเพื่อนบ้าน หรือประเทศเพื่อนบ้าน เหตุการณ์ระเบิดหรือความรุนแรงในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ อาจจะลุกลามและถูกโยงกับต่างประเทศ หมอปลายสื่อจิต มนุษย์ต่างดาว มองเห็นสิ่งที่มีชีวิตนอกโลก และตีความออกมาแบบนี้ หมอปลายแพรกระซิบได้เคยไปออกรายการ YouTube ไทยรัฐทอล์ก พูดถึงคำทำนายต่างๆ ที่มองเห็นจากท่านยมในหลายๆเรื่อง ทั้งเรื่องของภัยธรรมชาติ ความวุ่นวายของโลก รวมไปถึงเรื่องของการเมือง และอีกเรื่องที่น่าสนใจคือ เรื่องของมนุษย์ต่างดาว แต่หมอปลายได้มองเห็นในแง่มุมที่ต่างออกไปดังนี้ ย้อนคำทำนายหมอปลายพระกระซิบได้กล่าวถึงมนุษย์ต่างดาวหรือ ยู เอฟ โอ ยู เอฟ โอ หรือมนุษย์ต่างดาวคือสิ่งที่จับต้องได้ เพียงแต่ต้องจูนคลื่นให้ติดถึง จะสื่อสารกันได้ หมอปลายเปรียบเทียบกับมนุษย์ต่างดาวกับพญานาค เหมือนกับคนที่จูนคลื่นพญานาคติดก็สามารถสื่อสารกับท่านได้ หมอปลายจึงมองว่ากลุ่มนี้คือสปีชีส์ของ ยู เอฟ โอ หรือชีวิตจากต่างดาว นิมิตก่อนเกิดแผ่นดินไหว หมอปลายเห็นภาพคนตัวใหญ่คล้ายกับยักษ์ ใช้เชือกคล้ายงูรัดเกาะหรือก้อนใหญ่ๆ และดึง ซึ่งเมื่อดึงแล้วข้างบนก็เคลื่อน สอดคล้องกับลักษณะภูมิศาสตร์ หรือคำทำนายหลายๆประเทศ ที่กล่าวถึงมังกรเคลื่อนตัว อาจจะคล้ายกับพญานาคในไทย ที่หากเคลื่อนตัวแล้วเกิดแผ่นดินไหวคล้ายๆกัน ความเชื่อมโยงเรื่องของภัยพิบัติธรรมชาติกับมนุษย์ต่างดาว นิมิตนี้ใกล้เคียงกับเรื่องที่มนุษย์ต่างดาวบอกว่าจะมีการปะทุของภูเขาไฟ ซึ่งในนิมิตนั้นคือภูเขาไฟใต้น้ำ ที่อยู่ในแถบอินโดนีเซียสองลูกและกำลังจะเกิดขึ้นอีก ซินแสพานุวัฒน์เตือนปลายปีระวังสิ่งนี้ให้ดี สิ่งที่ต้องระวังความวุ่นวายทางการเมือง ผู้เชี่ยวชาญเตือนถึงระเบิด ปืน ไฟ อาวุธที่อาจจะเกิดขึ้นในช่วงเดือนตุลาคม พฤศจิกายน ซึ่งสื่อถึงความวุ่นวายทางการเมืองที่อาจจะนำไปสู่ความขัดแย้งและการเสียเลือดเนื้อ การรัฐประหารมีความเป็นไปได้ที่ทหารอาจจะเข้ามาควบคุมสถานการณ์เพื่อปกป้องประเทศหรืออาจจะเกิดเหตุการณ์เสียเลือดเสียเนื้อจากความไม่ยอมรับของฝ่ายต่างๆ ปีมะเสงกับการฉกชิง ปีมะเสงซึ่งหมายถึงการถูกหักหลัง การฉกชิงผลประโยชน์ อาจจะนำไปสู่การหักหลังกันเองในกลุ่มเครือญาติ การเมืองผู้เชี่ยวชาญทำนายว่า นายกอุ๊งอิ๊งอาจไม่สามารถกลับมาดำรงตำแหน่งได้อีก และอาจจะต้องเดินทางออกจากประเทศเหมือนกับนายกยิ่งลักษณ์ในอดีต และแนะนำให้พรรคเพื่อไทยยอมถอยเพื่อหลีกเลี่ยงสถานการณ์ที่เลวร้ายกว่าเดิม การเผชิญหน้าผู้เชี่ยวชาญเตือนว่าในช่วงเดือนกรกฎาคมถึงสิงหาคมจะเป็นช่วงที่หนักที่สุด หากยังคงดื้อดึงอาจจะนำไปสู่ความวุ่นวายและการใช้กำลัง ดวงเมืองไทย ประเทศไทยก่อตั้งขึ้นในปี พ.ศ. สองพันสามร้อยยี่สิบห้า ซึ่งเป็นปีเสือและมีธาตุน้ำ ตามคำทำนายของโหราศาสตร์ไทย จะต้องการเสือหรือทหารมาดูแลบ้านเมือง และมังกรหรือสถาบันกษัตริย์ เพื่อรักษาความสงบเรียบร้อย คำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญ ผู้เชี่ยวชาญแนะนำให้นายกอุ๊งอิ๊ง และพรรคเพื่อไทยยอมเสียสละ เพื่อเห็นแก่ประชาชาติ และเพื่อหลีกเลี่ยงความวุ่นวายที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคต หลวงปู่ศิลาเล่านิทานพร้อมเผยคำทำนาย จุดจบปัญหาแนวชายแดนไทยกัมพูชา ผู้พิทักษ์เขาพระวิหาร หลวงปู่กล่าวถึงครูบาอาจารย์ใหญ่ หลายองค์ทางฝ่ายปราสาทเขาพระวิหาร ที่คอยปกป้องคุ้มครองเขาพระวิหารอยู่ในถ้ำ ซึ่งมีชื่อเป็นภาษาเขมรและช่วยเหลือคนดี ด้วยหลวงปู่ได้แผ่เมตตาจากเทพและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในชั้นฟ้าต่างๆ เพื่อขอความช่วยเหลือ โดยทุกองค์ก็ตอบรับว่าจะช่วย ที่มาของความขัดแย้ง หลวงปู่เล่าว่า จุดเริ่มต้นมาจากพ่อใหญ่ทอง ชาวกัมพูชาที่ไปเรียนวิชาอาคมจากฤาษีในลาว และได้ นาคมาเป็นภรรยาชื่อสุคนธา หลังจากสำเร็จวิชาได้กลับมากัมพูชา และมีลูกหลานหลายคน หนึ่งในนั้นคือพระยาละแวก ซึ่งมีนิสัยคดโกง และขอพรพ่อไปตั้งเมืองใหม่บนยอดเขา โดยมีพฤติกรรมที่กลับกรอกคล้ายกับคุณเซน พฤติกรรมของพญาละแวกและคุณเซน หลวงปู่กล่าวว่าพญาละแวกและคุณเซนนั้นมีพฤติกรรมเลียนแบบกัน เมื่อไทยเผลอจะแอบมารบตามแนวชายแดน และเตือนว่าไม่สามารถเชื่อใจกัมพูชาได้ แม้ทหารไทยจะไม่ตอบโต้ แต่ก็ยังมีการวางระเบิดเพิ่มขึ้น คุณเซนและสงคราม หลวงปู่กล่าวว่า คุณเซนเป็นพญามารผู้ใจบาป ที่ส่งโดรนมาสอดแนมอยู่เรื่อยๆ และจากใต้เมืองบาดาลของกัมพูชา มีสาร มาบอกว่า ความขัดแย้งนี้จะทำให้กัมพูชานั้นพังย่อยยับไปครึ่งประเทศถึงจะยอมหยุด จุดจบของสงคราม หลวงปู่ทำนายว่า ความขัดแย้งจะหยุดลงก็ต่อเมื่อเมืองของพญาละแวกหรือเมืองพญามารถูกถล่มย่อยยับไปสักเล็กน้อย